การแข่งขันระหว่าง All Elite Wrestling และ World Wrestling Entertainment ถือเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมวยปล้ำเลยก็ว่าได้ เพราะ WWE เคยต่อสู้กับค่าย wcw มาแล้วในยุค เก้าสิบ หรือเรียกว่า Monday Night War เป็นการนำรายการ Nitro มาชนกับรายการ Raw หรือจะเป็นช่วงการแข่งขันสั้นๆครับ ระหว่างค่ายอันดับ สอง ณ ตอนนั้นอย่าง Total Non-Stop Action ได้ขยับรายการ Impact จากวันพฤหัสมาชนกับรายการ Raw ในปี สองพันสิบ แต่การแข่งขันค่ายมวยปล้ำรอบนี้ครับ มันดูเดือดกว่าที่ผ่านมามากๆ เมื่อเป็นยุคใหม่ที่มีทั้งโซเชียล passion และเม็ดเงินธุรกิจที่ใกล้เคียงกันอย่าง aew พวกเขาเคยสร้างสงคราม Wednesday Night War โดยการนำรายการ Dynamite มาจัดชนกับรายการ เอ็น เอ็กซ์ ที ของ wwe มาแล้วเกือบ สอง ปี และเป็นครั้งแรกครับที่ wwe ยอมถอยโดยการนำรายการ เอ็น เอ็กซ์ ที ไปจัดวันอื่นแทน แต่ไม่ใช่ว่าสงครามของทั้งสองค่ายจะจบลงนะครับ ยังมีการชนอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำด่าข้ามค่าย การซื้อโฆษณาโปรโมตตามสนามบิน การดึงตัวนักมวยปล้ำเมื่อหมดสัญญาหรือถูกไล่ออก และการจัดศึกใหญ่ของ wwe เพื่อไปชนกับศึกใหญ่ของ aew เรื่องราวมันเริ่มต้นมาได้อย่างไร เชิญรับฟังกันเลยครับ หลังจากที่ wwe ซื้อกิจการคู่แข่งรายใหญ่สุดท้ายอย่าง wcw ในปี สองพันหนึ่ง วงการมวยปล้ำในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็แทบจะผูกขาดเลยครับ แม้จะมีค่ายอย่าง ที เอ็น เอ หรือ Ring of Honor พยายามขึ้นมา แต่ก็ไม่มีทุนใหญ่พอ ไม่มีช่องทีวีหลักรองรับ จึงไม่อาจท้าทาย wwe ได้จริง แต่แล้วครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบแปด วงการมวยปล้ำอินดี้กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากที่ศึก All In ที่จัดโดยแก๊ง The Elite นำทัพโดยโคดี้ เคนนี่โอเมก้า แมตต์และนิกแจ็กสัน กลุ่มแท็กทีม The Young Bucks และความสำเร็จนี้ครับไปเข้าตาของโทนี่คาน มหาเศรษฐีลูกชายซาฮิดคาน เจ้าของทีมแจ็คสันวิลและสโมสรฟูแล่มครับ เขาเป็นแฟนมวยปล้ำตัวยงครับ และเชื่อว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมสุดในการสร้างค่ายใหม่ และในปี สองพันสิบเก้า aew หรือ All Elite Wrestling จึงถือกำเนิดขึ้น โดยมีผู้ก่อตั้งหลักทั้งหมด ห้า คนครับ คือโคดี้ลูกชายตำนานของ Dusty Rhodes The Cleaner Kenny Omega Matt และ Nick Jackson The Young Bucks และหัวเรือใหญ่คนสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้ โดยเป็นกลุ่มทุนสนับสนุนหลักและเป็นเจ้าของหลักโดยตรง คือโทนี่คาน จุดขายของ aew ที่แตกต่างจาก wwe คือพวกเขาประกาศชัดว่าจะสร้างทางเลือกใหม่ที่แท้จริงให้แฟนๆ เน้นคุณภาพแมตช์อิสระด้านครีเอทีฟมากกว่า และตารางงานที่ยืดหยุ่น การเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ใน Pay-per-view แรกของ AEW ศึก Double or Nothing ที่จัดที่ลาสเวกัส บัตรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใบ ขายหมดเกลี้ยงทั้งหมดครับ และที่สำคัญหลังจากจบคู่เอกศึกนี้ ยังมีการปรากฏตัวของจอห์น ม็อกซ์ลีย์หรืออดีตดีนแอมโบสของ WWE ครับ ที่เลือกไม่ต่อสัญญาและย้ายมาค่ายใหม่ทันที และปูบทกับเคนนี่โอเมก้าเลย หลังจากนั้นครับ AEW ยังจัดศึกใหญ่อีก สอง ศึกครับ คือศึก Fyter Fest และศึก All Out ก็สร้างกระแสแรงขึ้นเรื่อยๆ จนนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่และนักมวยปล้ำอินดี้เริ่มมอง AEW นั้นเป็นบ้านหลังใหม่ จุดพีคมาถึงเมื่อพวกเขาครับ ได้ดีลรายการโทรทัศน์กับช่อง ที เอ็น ที และเปิดตัวรายการประจำสัปดาห์อย่างรายการ Dynamite ในปี สองพันสิบเก้า นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า AEW ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่พร้อมที่จะปะทะกับ wwe เต็มตัว และทั้งหมดนี้ครับ จะนำไปสู่chapter ต่อไปคือ Wednesday Night War
What the hell?
เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า wwe ประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าพวกเขาจะย้ายรายการ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่เป็นบันทึกเทปครับ และลงในช่องทาง WWE Network เปลี่ยนเป็นถ่ายลงช่องทาง ยู เอส เอ Network ครับ และเปลี่ยนเป็นถ่ายทอดสดในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันสิบเก้า และต่อมาครับ AEW พวกเขาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าจะจัดรายการ Dynamite ในทุกคืนวันพุธที่ช่องทาง ที เอ็น ที ซึ่งเป็นการประกาศสงครามอย่างชัดเจนเลยครับว่าพวกเขาพร้อมสู้รบในครั้งนี้ AEW มีสัญญาณที่ชัดเจนครับ พวกเขามีจำนวนผู้ชมมากกว่ารายการ wwe nxt เป็นส่วนใหญ่ ตอนแรกในวันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ครับ AEW มีผู้ชมถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ในขณะที่ เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ มี แปดแสนเก้าหมื่น คน ตัวเลขนี้ชัดเจนเลยว่า AEW ครับไม่ได้มาเล่น ๆ และพวกเขาก็ยังชนะเรตติ้งติดต่อกันถึง เจ็ด ตอนรวดครับ จนกระทั่งการชนกันตอนที่ แปด ของ AEW ปะทะกับ WWE รายการ เอ็น เอ็กซ์ ที วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า เป็นช่วงสัปดาห์ของศึกใหญ่ Survivor Series พอดี ที่มีทั้งฝั่ง Raw SmackDown และปีนี้ครับ มีน้องเล็กเพิ่มเติมมาครับ อย่าง เอ็น เอ็กซ์ ที ซึ่งเนื้อเรื่องเป็นการต่อสู้กันทั้ง สาม แบรนด์ครับ แต่ถ้าเทียบกับเรื่องราวจริงคือ wwe ต้องการชนะเรตติ้ง AEW เป็นครั้งแรก ซึ่ง wwe ทำได้ครับ และชนะไป สอง ตอนรวด ทั้งวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งมีคนดู เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน กับ แปดแสนหนึ่งหมื่น คนตามอันดับครับ ในขณะที่ AEW สอง ตอน มีจำนวนผู้ชมอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน คน และ แปดแส นหกหมื่นแปดพัน คน ซึ่งจุดแข็งของ AEW และ wwe นั้นก็มีความต่างกันครับ ของ AEW ในเวลานั้นครับ คือความสดใหม่ เรตติ้งรายการเป็น ที วี สิบสี่ มีความรุนแรง มีเลือด แล้วก็มีความหยาบคายและคำหยาบบางส่วนครับ
You f***ing Mark! Fire me!
แล้วก็การใช้อาวุธที่รุนแรง ส่วนของ wwe ก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้นะครับ จุดแข็งของค่ายนี้จริงๆก็มีเหมือนกัน คือการเข้าถึงทุกวัย เรตรายการครับ เป็นเรต พี จี ซึ่งสามารถรับชมได้ไม่ว่าจะเด็กและผู้ใหญ่ แต่ว่าจะมีการใช้อาวุธและความรุนแรงน้อยกว่า แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่การแย่งชิงเรตติ้งนี่สิ มันมีอะไรมากกว่านั้นอีก คือการชิงตัวนักมวยปล้ำระดับ mid-card ไปจนถึงตัวท็อปที่หมดสัญญา AEW ได้เสริมทัพนักมวยปล้ำเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น สองพันสิบเก้า ครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์ เปิดตัวที่ศึก Double or Nothing หลังหมดสัญญากับ wwe สองพันยี่สิบ ครับ ได้ตัว โบดี้ลีครับ หรือลุคฮาร์เปอร์ครับ มาอยู่ในระดับสูง แล้วก็แมตต์ฮาร์ดี้ครับ ย้ายมาอยู่ AEW โดยการนำกิมมิคของ The Broken ครับ กลับมาอีกครั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ถือว่าเป็นปีที่ได้นักมวยปล้ำจาก wwe เข้ามาเยอะมาก เริ่มจากเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัวคริสเตียนเคจหลังจากที่หมดสัญญากับ wwe แล้วก็ยังมีการเปิดตัวของอันดราเดและมาลาคายแบ็กและความพีคก็ทวีคูณขึ้นไปอีกในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซี เอ็ม Punk กลับสู่วงการมวยปล้ำอีกครั้งในรอบ เจ็ด ปี หลังจากที่เขาออกจาก wwe และวงการมวยปล้ำไปเลย โดยเขาเปิดตัวกับ AEW รายการ Rampage ตอน The First Dance ณ เมืองชิคาโก บ้านเกิดของ ซี เอ็ม Punk ยังไม่จบแค่นั้นครับ เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรบี้โซโฮเปิดตัวครั้งแรกในศึก All Out ในแมตช์ Casino Battle Royale ต่อเนื่องสร้างเซอร์ไพรส์ดอกใหญ่คือการเปิดตัวของอดีตแชมป์ North American คนแรกในประวัติศาสตร์ และอดีตแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ อย่างอดัมโค เข้าสู่ AEW และก่อนที่เคนนี่โอเมก้าจะพูดว่า
Goodbye. And good night.
แล้วคนที่ปรากฏตัวคือไบรอัน แดเนียลสัน นี่ถือเป็นตัวท็อปของ wwe เลยที่ AEW นั้นสามารถคว้ามาได้ ทำให้ศึก All Out ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กลายเป็น Pay-per-view ที่ถูกพูดถึงหนักมากๆครับของ AEW ซึ่งผลกระทบต่อมาของ wwe ในช่วงเวลาเดียวกันครับ คือปัญหาเนื้อเรื่องและความสนุกที่น้อยลง และการแจกซองขาวไล่นักมวยปล้ำออกไปหลายสิบคนครับ เนื่องจากผลกระทบจากโควิด Triple H ครับ ที่ดูแล เอ็น เอ็กซ์ ที ต้องเจอกับความกดดันหนัก เพราะว่าแพ้เรตติ้ง AEW มาอย่างต่อเนื่อง ผลสรุปของ Wednesday Night War AEW ชนะเรตติ้งแทบทุกสัปดาห์ สร้างกระแสแฟนคลับอินดี้และคนที่เบื่อ WWE ครับ ให้หันมาเชียร์ตัว AEW และในที่สุดครับ WWE ต้องยอมถอย โดยการนำรายการ NXT นั้นย้ายไปฉายในวันอังคารแทน และเปลี่ยนรูปแบบโฉมใหม่ นี่ถือเป็นการยุติ Wednesday Night War และ AEW เป็นผู้ชนะในสมรภูมินี้ แม้ WWE จะยังครองตลาดโลกเป็นอันดับหนึ่ง แต่ AEW ครับก็ได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขาคือคู่แข่งของจริง ไม่ใช่แค่ค่ายเล็กๆ ที่จะหายไปตามกาลเวลา และตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นให้สงคราม AEW ปะทะกับ WWE ขยายไปสู่ระดับที่ใหญ่กว่าเดิม มันไม่ใช่แค่คืนวันพุธ แต่คือการปะทะกันในทั้งเรตติ้ง การดึงซูเปอร์สตาร์ และยอดการซื้อศึกใหญ่ของแต่ละค่าย หลังจากที่ AEW ชนะ Wednesday Night War ได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่สำหรับ WWE แล้ว พวกเขาไม่เคยคิดจะยอมง่ายๆแน่นอน WWE เริ่มเอาค่ายหลักมาจัดชนกับรายการของ AEW แล้วก็สร้างเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆ โดยเป็นเส้นเนื้อเรื่องหลักของโรมันเรนส์และแก๊ง The Bloodline ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นตำนานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ถึงกลุ่มจะแตกแล้ว แต่ก็ยังถูกพูดถึงเสมอมาจนปัจจุบัน มีหนำซ้ำยังมีการจัดรายการ SmackDown แบบขยายเวลาออกอากาศพิเศษให้ไปชนกับรายการ aew Rampage โดยตรง จนทำให้รายการ Rampage ต้องเปลี่ยนไปเป็นบันทึกเทป และลงก่อนที่ SmackDown จะเริ่มในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ต่อมาปี สองพันยี่สิบสาม AEW กลายเป็นขาขึ้นขั้นสุดครับ แต่ WWE ได้อาวุธลับมา ซึ่ง AEW ในปีนี้สร้างกระแสแรงสุดๆ กับศึกใหญ่ All in London ที่จัดที่ Wembley Stadium มีผู้ชมเกือบ แปดหมื่น คน มากที่สุดในประวัติศาสตร์มวยปล้ำของ AEW แต่ในขณะเดียวกัน AEW ที่กำลังพุ่งแรงนั้น ปัญหาภายในก็เกิดขึ้น เมื่อ ซี เอ็ม Punk มีปัญหาหลังฉากจริงๆ ทั้งกับ Hangman Adam Page และ Jack Perry จนในศึก All in London ครับ มีข่าวและภาพวงจรปิดเกิดขึ้น เมื่อพังและแพรรี่ ลงไม้ลงมือทำร้ายกันจริงๆ จนซามัวโจและคนอื่นๆครับต้องเข้ามาห้าม และปัญหาของพังครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก สุดท้ายโทนี่คานที่เป็นประธานใหญ่ของ AEW ต้องตัดสินใจปล่อยตัว ซี เอ็ม Punk ออกไป ส่วนแจ็คเพรรี่ก็ถูกพักงานชั่วคราว และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อ WWE ดึงตัว ซี เอ็ม Punk กลับมาอีกครั้งในศึก Survivor Series การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเซ็นนักมวยปล้ำธรรมดา แต่มันคือหมัดตรงใส่ AEW แบบจังๆ เพราะพังเคยถูกมองว่าเป็นเสาหลักของ AEW และการไม่เผาผีกับ WWE และ Vince McMahon มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่ทำให้เจ้าตัว walk out ออกไป การที่ WWE ได้ตัวของพังมา มันทำให้โลกโซเชียลนั้นพูดถึง ซี เอ็ม Punk กันเป็นอย่างมาก และไม่มีใครคาดคิดว่าพังจะกลับมา WWE อีก มีน้อยคนมากรวมถึงคนภายในนั้นที่จะรู้ จนถึงขั้นเซธโรลลินส์ที่เป็นเจ้าของแชมป์โลกเฮฟวีเวทในตอนนั้น ชูนิ้วกลางและตะโกนด่าอยู่ หลายคนรู้ว่ามวยปล้ำคือกีฬาที่เป็นการแสดง มีบท มีสคริปต์ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่เซธแสดงต่อหน้าพังออกมา จนมีคนห้ามว่ามันคือบทหรือเกลียดกันจริงๆ แต่ AEW ก็กลับสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ดึงตัว WWE Hall of Famer อย่าง Edge หรือชื่อใน AEW คืออดัมโคปแลนด์มาปรากฏในศึก Wrestling Dream และ สองพันยี่สิบสี่ สงครามเข้มข้นไปอีก เมื่อ AEW มีแมตช์น่าสนใจทั้ง Swerve Strickland ปะทะกับ Will Ospreay ในศึก Forbidden Door แมตช์ Swerve Strickland ปะทะกับ Bryan Danielson ศึก All in London เนื้อเรื่อง Blackpool Combat Club ที่แตกหักแตกสลายกลายเป็นกลุ่ม Death Riders แต่ WWE เองก็ยังครองเรตติ้งและตลาดโลกเป็นอันดับหนึ่ง และ สองพันยี่สิบห้า ครับ สงครามนี้มันก็ไม่จบเสียที เมื่อช่วงกลางเดือนปี สองพันยี่สิบห้า AEW ได้จัดศึก All in Texas พร้อมแมตช์เดือดอย่าง Hangman Adam Page ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งปะทะกับจอห์น ม็อกซ์ลีย์เจ้าของแชมป์โลก AEW ในขณะเดียวกันครับ WWE ก็จัดศึก เอ็น เอ็กซ์ ที Great American Bash และรายการ Saturday Night Main Event ที่มีแมตช์สุดท้ายของโกเบิร์กด้วย ชนกับศึก All in Texas กระแสของ AEW นั้นเรียกได้ว่ามีแต่ด้านบวกเต็มๆ แต่ในฝั่งของ WWE ในยุคของ ที เค โอ กลับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่ให้เกียรติตำนานในการกล่าวอำลา ซึ่งในรายการครับ ก่อนจะกล่าวอำลาก็ตัดเข้าโฆษณา แล้วพอพูดก็พูดได้แค่ สามสิบ วินาทีตัดจบไปอีก ทั้งที่จริงๆในสนามเขาพูดไปถึงประมาณ หก นาทีนะครับ แต่ไม่ว่าจะจบยังไง WWE ก็เลือกชนกับ AEW อีกครับ โดยการนำศึกใหญ่อย่าง Wrestling Palooza ปัดฝุ่นกลับมาอีกครั้งในรอบ ยี่สิบห้า ปี มาจัดชนกับศึกใหญ่ AEW All Out ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หรือของบ้านเราคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน แม้ในเชิงธุรกิจ WWE จะยังเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ AEW ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่แค่ค่ายอินดี้ และยังสามารถยืนเป็นคู่แข่งที่แท้จริงได้ โดยเฉพาะในสายตาของแฟนมวยปล้ำที่โหยหาความแปลกใหม่ และนี่คือช่อง Beyond the Rules เรื่องราวกีฬาที่มากกว่ากีฬาสำหรับอีกหลายคน มันคือชีวิต ความจริง ความฝัน และจิตวิญญาณสำหรับ part นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ